ครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง ทหารนะหรือว่าทรงนักเรียนนะครับถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นนักเรียนโตนะมัธยม นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทหารก็ตำรวจทหารก็ เป็นทรงที่ ไม่ขาวนะครับ วันนี้ก็ ช่างใหญ่นะครับใช้ รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ รองฟันเบอร์หนึ่งครับปรับเป็นฟันอะไร ปรับเป็นฟันศูนย์นะครับฟันศูนย์ฟันศูนย์แล้วก็สวมนะครับสวม แล้วก็ไถนะครับไถตามรูปศีรษะนะครับโค้งตามรูปศีรษะให้สม่ำเสมอนะครับไถตั้งแต่ไหนตั้งแต่บริเวณหางคิ้วนะครับหางคิ้ว slope นะครับขึ้นมานะครับ ตั้งแต่หางคิ้ว slope ขึ้นมานะครับบริเวณนี้ เป็นเบอร์หนึ่งนะ บางท่านก็ชำนาญเรื่องการใช้หวีนะครับก็ใช้หวี นะครับใช้หวีด้านไหน ใช้หวีด้านหนานะครับด้านหนา นะครับในการอะไรในการขึ้นทรงนะครับในการไถ แต่อย่าให้ตกหวีนะมือใหม่นะครับจะพลาดเรื่องตกหวีเพราะฉะนั้นช่างใหญ่แนะนำให้ใช้รองฟันง่ายนะ หรือเรียกว่าบล็อกนะครับเบอร์หนึ่งไถขึ้นถึงไหนครับถึงแค่ต่ำกว่าจุดขวัญ1นิ้วนะครับแล้วก็เหินเชิดฟันขึ้นนะครับแล้วก็ สองข้างทำเหมือนกันนะครับ จุดสำคัญบริเวณรอยต่อตรงนี้นะครับเราจะเชื่อมยังไงนะครับเราใช้หวีด้านไหนครับ เราใช้หวีด้านถี่นะครับแต่ใช้บริเวณนะครับนี่นะ บริเวณนะครับกลางๆนะครับขึ้นไปนะครับไปเหลาครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ผมไม่ได้ใช้บริเวณปลายหวีมันจะสั้นนะครับมันจะเป็นเบอร์ 0.5 นะให้ใช้บริเวณนะครับกลางๆหวีนะครับเนี่ยไถขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ไถขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเชิดขึ้นไปนะครับ ทำให้มันนวลนะครับ ทำให้นวลนะทำให้นวลกลืนนะ ครับทำตรงนี้แหละทั้งหัวนะแล้วก็ตรวจดูนะครับว่าซ้ายขวา balance กันไหม นะครับข้างบนเนี่ยนะครับลูกค้านะครับสุดแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะบางท่านก็จะบอกว่าเอาความยาวไม่เกิน3เซนนะครับตำรวจทหารความยาวตรงนี้ไม่เกิน3เซนนะครับถ้าเป็นนักเรียนก็ไถไปเลยใช้รองฟันเบอร์2เบอร์3ก็ได้นะแต่คุณแม็กวันนี้นะครับ คุณแม็กนะครับให้ซอยผมออกแค่เซนเดียวไม่เกินเซนนะ ฉันอยากจะคีบผมนะครับแล้วก็ตัด นะครับตัดออกนะครับ ตัด ออก ช่างใหญ่ได้ทำการตัดซอยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ตัดลมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าตัดยังไงนะครับ ถ้าตัดคีบผมตัดก็3แถวนะครับแค่3แถว ครับตัดมุมนี้ นะครับบริเวณนะครับด้านนี้ก็อะไร คีบตัดนะครับ ตัดโค้งนิ้วตามรูปศีรษะนะครับซอยนะครับ ซอยให้ดูนะครับว่า ช่างใหญ่ตัดยังไงนะ นี่นะครับคีบตัดคีบตัดคีบให้แม่นนะครับ เห็นเหลี่ยมไหมตรงนี้ เราก็ใช้อะไรกรรไกรนะครับในการ connect เก็บนะครับ ตัดขึ้นถ้าเรามือไม่นิ่งแล้วก็ตัด over scissor comb cut นะก็ค่อยตัดเก็บออก แต่งให้กลมกลมกลืนนะครับให้เป็นลูก อะไรเหมือนลูกฟุตบอลนั่นเอง บริเวณเหลี่ยมตรงนี้นะครับโดยเฉพาะช่างใหม่ทำไม่ได้ นะครับ ตัด เก็บนะครับตรวจดูนะครับตรวจดูดีๆว่าซ้ายขวา balance กันไหมนะครับ ตรวจนะครับเก็บ ถ้ามือเรานิ่งเราเงียบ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 ตามรูปศีรษะได้เลย นะครับเดินหน้าถอยหลังได้เนี่ย นะครับถ้ามือไม่นิ่งก็ต้องอาศัยอะไร พึ่งนะครับพึ่ง หวีช่วยหน่อยใช้หวีเป็นพี่เลี้ยงหน่อยนะ ก็แค่เก็บออกนะในบริเวณนี้นะครับซ้ายขวานะครับทำเหมือนกันตรงเรียนนี้ ดีดๆเห็นไหมเนี่ยดีดๆแล้วก็ตัดเลย นะครับ ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาจะทำอย่างนี้ นะครับญี่ปุ่นนะ ของคุณอยากจะเป็นช่างไทยหรือช่างญี่ปุ่นเขาก็ เอาเทคนิคไปรวมกันนะครับผสมผสานบูรณาการลุยตัดไปเลยนะครับ ก๊อปปี้ให้เต็มที่นะครับแล้วก็อะไรข้างบนเนี่ยนะครับแล้วก็ลงฟันปลาหน่อยนะครับ ของคุณแม็กนี่ชอบบางผิวๆไหมหรือชอบหนาๆหน่อย
บางไปเลยก็ได้
บางผิวให้อากาศแสงแดดถ่ายเทสะดวกนะจะได้ไม่ร้อนหัวนะครับทีนี้ก็มาทำการอะไรฟันปลาเลยเอาออกสัก 10% นะครับเนี่ย ตัด1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับ ตัดนะครับฝั่งซ้าย แล้วก็ไปตัดฝั่งขวาตัดฝั่งขวาแล้วมาตัดฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้ นะครับ ทำไมต้องใช้หวีในการ หวีนำไปก่อนนะครับแล้วก็กรรไกรฟันตามลงไปเพื่อนะครับเพื่ออะไร เพื่อจะเคลียร์ลิงนะครับเพื่อจะปัดกวาดเศษผมที่เราตัดเนี่ย เอาออกไปเลยนะครับเราจะได้เห็นความจริงนะว่า ผมบางผิวหรือยัง ดู soft หรือยังดูบางหรือยังนุ่มหรือยัง ดูบางเป็นธรรมชาติหรือยังนะครับตรงนี้นะครับสำคัญนะครับเพื่อนๆบางท่านก็ไม่รู้นะครับว่า ทำไมเขาสับเห็นเขาสับก็สับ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 เนี่ยตรงนี้หนาเห็นไหมเนี่ย หนาก็ลดตอออกเลยนะครับใช้ฟันปลาสับ เฉพาะจุดนะครับ สับฟันปลา deep point cutting ก็คือสับเฉพาะจุดนะ ตรงไหนเพราะผมมันขึ้นไม่เท่ากันนะบางจุดก็หนาบางจุดก็บางนะ ตัวไหนหนาแล้วก็แทงกรรไกรเข้าไปนะครับ ย้ำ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 ซ้ำๆหน่อยนะครับ ข้างหน้านะครับแม็กก็สั่งให้ช่างใหญ่ตัด การขอบสวยๆนะครับการขอบกันจรให้สวยๆลงไม่มีตัวเรียบร้อยแล้วแหละหวังว่าทุกท่านคงทำได้อยู่แล้ว นะครับ ด้านหลังครับคุณแม็ก เป็นนะครับทรงทหารรองฟันเบอร์1นะข้างบนความยาวไม่เกิน3เซน นะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณแม็กที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทานนะครับก็ขอให้ คุณแม็กนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีแฟนหน้าตาดีๆแล้วขอให้ คุณแม็กร่ำรวยเฮงๆนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัย นะครับวันนี้ก็เป็นนายแบบให้กับช่างใหญ่และเพื่อนๆนะขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ